เข้าสวนถั่วเขา นี่ถั่วเสือพานพี่น้องเอ้ยถั่วเสือพานลายคือเสือพาน เข้าสวนถั่วโอ้ยถั่วหลายแห่ง
ใช้ระเบียบคือ
ใช่ล่ะนั่นนั่นนั่นมองกุกอัน โอ้ยถั่วละ แล้วปลูกถั่วได้งามคักเลยนี่
กำลังหอย
นี่ ถั่วอุ้มเรา
คุณดอกเรื่อง
ดอกดาวเรืองก็มีพุ่น ย่างมาพี่ทั้งเพิ่นกับบ่ใหญ่ดอกพี่น้องว่าสิพาย่างมาเบิ่งข้างพี่ก่อน โอ้ยปลูกถั่วถั่วอุ้มก็หน่วยหลายขนาดเลย กินบ่หวาดบ่ไหวดอกนี่ กินแหน่ขายน้ำ โอ้ยแล้วเฮ็ดอันน้ำมักตัวนี้
แค่น้ำฉีดซื้อ
แช่น้ำใบสะเดาบ่นี่
แล้วก็เด้าไปซื้อ
โอ้ มันเป็นอันนั้นเนาะ สีดบ่ให้อันนี้ลง นี่ดอกดาวเรือง เกิดบ่ซ้ำนี่
มันแห้งอะไรนั่น
แห้งบ่นี่
อืม
เก็บเอาก่อนนะ เก็บเอาดอกดาวเรืองนำก่อนพี่น้อง
มันแห้งอะไร
ดอกใหญ่ดีเนาะ โอ้ยดอกดาวเรือง ดอกใหญ่แต่ว่า
มันหักคืองอกมันคือตากเอา
งามตัวละพี่น้องดอกดาวเรืองก็มีโอ้เรา เฮ็ดได้ดีขนาดเลย
หนาเขาจะปลูกเมื่องานดอกเราเหลือง
เนี่ยอยู่ผมบกถั่วก็มีพี่น้องเอ้ย คนหน่อยๆจะจอยยังจะเฮ็ดสวนได้คักขนาดเลย
คนกี่โลคนหน้า
คนขี้โรค <laughs> สองเสมอไปหาหมอนี่ม่วนนี่บักถั่วเขาเอิ้นบักถั่วหยังนี่ นี่ไหม สีแดงนี่ไหม
ทั่วแหล่
ถั่วแหล่ถั่วปีบ่เขาเอิ้นถั่วปีอยู่บ่
ทั่วปีทั่วแหล่ทั่วปี
โอ้ย ทั้งผุนกับดอกดาวเรืองก็มีเลยพี่น้องพุ่น อุ่มใหญ่ไปย่างไปเบิ่งดอกดาวเรืองทั้งพุ่นปะ ดอกดาวเรืองดาวเรือง โอ้ย ของเครือทั่วหล่มซะเนาะ มาย่างมา โอ้ยดอกดาวเรืองทั้งพี่มีหอดถั่วดินเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ถั่วดินก็มี อันนางานเดียวปลูกจะไม่แล้วดูขนาดเลยโอ้ยบักถั่วเงานี่พี่น้องเอ้ย แน่ทุน คือโผดคือผัดแต่ ถ้าหน่วยแหงมันต้มเฮ็ดของหวาน นี่มีหอนยอดผักแพรวอีก
หวานแห้งหลายคนเลย
เอาแนวมันบานนี่
เอาแน่แน่
อุ้ยดอกดาวเรืองมีแต่ดอกงามๆพี่น้องเนี่ย
เรื่องไม่ได้เจองานบอกกันอย่างเนาะเพราะน้ำพ่อบอกเขาว่า
แม่นบ่จักได้ใส่ฝุ่นบ่นี่
ใช่
ใส่ฝุ่นอยู่ใส่ฝุ่นก็งามเนาะ เอาฝุ่นขี้ควายมาห้อยเงามันอีก
คุณขี้หัวไม่ใจเสีย
ฝุ่นขี้งัว มาใส่มีหอดผักแพรวอีกโอ้ยไหลสวนผสมเราพุ่นปลูกไม้เรื่อยๆไปอีกพุ่น พี่น้องแล้วปลูกดอกดาวเรืองแล้วอีก
บ่ถิ่มได้ดอกก็เรื่องสังวานเนี่ยเพื่อคุปี
ไป โอ้ย งาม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  ดอกดาวเรืองก็งาม คุ้มค่าขนาดเลย พาเบิ่งสวนบักถั่วได้เบิ่งฮอดดอกดาวเรืองเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย งามงาม ต้นมะเขือก็มีพุ้น โอ้ย งั้นน่ะ แปลงเดียวปลูกได้สารพัดประโยชน์เลย มีฮอดผักแพว สิได้ผักแพวไปปลูกอีกเด้บัด
แล้วเอาเกลือแม่แก้ก็เอา เอาเกลือ
ให้พี่น้องได้เห็นซ้ำนี่ก็ได้จ้าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ นี่เห็นฮอดยอดผักแพว ผักแพวซุปเห็ดเนาะ โอ้ย เก่งเก่งเก่ง คนขี้ลูกปลูกของได้งามคัก ดอกดาวเรืองก็มี เอา พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าเพื่อนๆ